ยอดผู้เสียชีวิตในฟิลิปปินส์ยังพุ่งสูงหลังพายุวาชิพัดเข้าถล่ม ฟื้นฟูชุมชนหลังน้ำท่วมในหลายพื้นที่ ชุดปราบปรามไม้พยุงยึดไม้ของกลางนับหมื่นท่อนสวัสดีค่ะนี่คือเวลาของท่านกับข่าวสามมิติคืนนี้ดิฉันกรุณาบัวคำศรีทำหน้าที่แทนคุณกิติสิงหาปัตย์ค่ะ ข่าวสามมิติในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคมขอเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าของการลักลอบตัดไม้พยุงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานั่นเป็นเพราะว่าความต้องการไม้พยุงที่เพิ่มมากขึ้นค่ะเพราะว่าแม้เพียงเศษไม้ก็มีราคาจนผลักดันให้มีการตัดไม้ประเภทนี้เพิ่มมากขึ้นไม่เพียงเท่านั้นยังรวมไปถึงไม้เรือนเก่าแล้วก็การอำพรางไม้ที่ตัดมาใหม่เพื่อส่งไปขายให้ทันต่อความต้องการของตลาดซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในต่างประเทศ ติดตามการรายงานจากคุณมนตรีอุดมพงศ์
ไม้พยุงแม้จะเป็นเพียงเศษไม้ท่อนเล็กน้อยก็กลายเป็นไม้ที่มีราคาแพงสำหรับขบวนการลักลอบตัดไม้โดยเฉพาะในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยจังหวัดอุบลราชธานีที่เป็นเป้าหมายของขบวนการตัดไม้ข้ามชาติตอนนี้ เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเมื่อไม้แปรรูปเป็นท่อนถูกขนย้ายออกไปเศษไม้ที่เหลือจะถูกตัดท่อนขนาด สี่สิบ เซนติเมตรเพื่อให้กลุ่มขนย้ายใส่กระสอบลักลอบขนไปได้ง่ายหรือแม้แต่เศษขี้เลื่อยจากไม้พยุงหากมีแก่นเนื้อไม้พยุงด้วยแล้วก็จะถูกเก็บใส่ถุงเพื่อนำไปขายเป้าหมายคือนำไปทำไม้อัดแปรรูป เมื่อไม้พยุงหายากทั้งเพราะเริ่มหมดไปและเพราะการเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ก็ทำให้ไม้ประดู่และไม้มะค่าโมงตกเป็นเป้าหมายของขบวนการที่จะตัดโค่นและแปรรูปเพื่อรอส่งขายเป็นลำดับถัดไป แต่ถึงกระนั้นความต้องการของไม้พยุงไม่ได้ลดลงแต่หันกลับมาซื้อไม้พยุงที่เป็นไม้เก่าและไม้อำพรางว่าเป็นไม้เก่าตามบ้านเรือนรวมถึงการลักลอบขนท่อนไม้จากอุทยานแห่งชาติและหลายแห่งในลักษณะกองทัพมดมากขึ้น ผมยืนอยู่ท่ามกลางท่อนไม้จำนวนหนึ่ง ดูจากภายหลังเหมือนกับจะมีจำนวนน้อยนะครับ แต่ความจริงแล้วท่อนไม้ในขณะนี้ กว่า หนึ่งหมื่น ท่อน ที่เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายได้ร่วมกันตรวจยึดมา ขณะนี้มีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ได้มีการตรวจนับและส่งสำนวนคดีแล้ว แต่ว่าอีกจำนวนมากขณะนี้อยู่ในระหว่างการเร่งตรวจสอบไม้จำนวนนี้นะครับทั้งการขนย้ายใช้เวลาไม่น้อยกว่าห้าวันขณะที่การตรวจนับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเร่งรีบทำคดี ไม้เหล่านี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไม้เก่าแต่แท้จริงแล้วเท่าที่เจ้าหน้าที่ยืนยัน ส่วนมากแล้วเป็นไม้พยุงและมีการซื้อขายนี่แสดงให้เห็นว่าไม้พยุงที่กำลังถูกตีค่าในขณะนี้ไม่ใช่เฉพาะไม้สดแปรรูปเท่านั้นแต่ยังรวมถึงไม้ซึ่งมีสภาพเก่าแบบนี้ด้วยครับ
หนึ่งห้าศูนย์สามศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ห้า
เจ้าหน้าที่หน่วยประสานและป้องกันปราบปรามการทำลายทรัพยากรป่าไม้จังหวัดอำนาจเจริญทยอยนับไม้แปรรูปที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น ท่อนเพื่อลงบันทึกการอายัดและรอตรวจสอบหลังจากตรวจยึดไม้เหล่านี้จากบ้านพักของนายเสกสรรศรีสันชาวตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญโดยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าส่วนใหญ่เป็นไม้พยุงที่แปรรูปเป็นไม้ท่อนและมีลักษณะเหมือนไม้เก่าใช้งานแต่ก็มีอีกจำนวนมากเป็นไม้ที่ฝังดินอำพรางให้ดูเหมือนไม้เก่า ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เจ็ดสาขาอุบลราชธานีบอกว่าความต้องการไม้ผลักดันให้ชาวบ้านอาศัยช่องว่างกฎหมายหาทางลักลอบนำไม้ออกจากเขตอุทยานมาขายในลักษณะกล่องทมดส่งผลให้การตัดไม้ขยายวงกว้างมากขึ้นโดยการปราบปรามก็ยิ่งยากตามไปด้วยเพราะความต้องการจากตลาดในต่างประเทศนั้นเป็นแรงหนุน
ไม้ส่วนใหญ่นี้ไปอยู่ที่ประเทศจีน ไปทำเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ไปหลังจากนั้นแล้วก็มีออเดอร์มาเรื่อยๆ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นวงจรภายนอกประเทศเนี่ย ปัญหาคือว่าเราจะต้องทำอย่างไรให้ ไม้เหล่านี้ต้องถูกตัดให้ตัดวงจรออกจากการ สั่งออเดอร์จากต่างประเทศให้ได้ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเช่นนั้นแล้วเนี่ยไม้ที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะหมดไปจากป่าอย่างสิ้นเชิง เราป้องกันเพียงไหนก็ตามเนี่ยก็ยังมีเหตุเล็ดลอดต่อไปได้อยู่เสมอ
ทีมข่าวสามมิติติดตามเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านพักของผู้ครอบครองไม้ในตำบลหนองสามสีซึ่งฝ่ายปกครองตำรวจและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ร่วมกันยึดไว้พบว่าที่นั่นเปิดรับซื้อไม้เก่าและบ้านเรือนเก่าโดยเจ้าหน้าที่ระบุว่ามีไม้พยุงและไม้ประดู่แปรรูปรวมอยู่ด้วยนอกจากนี้ก็พบว่ามีไม้อีกจำนวนมากไม่มีที่มาหรือไม่อาจแสดงได้ว่าได้มาจากที่ใดซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการแอบแฝงเข้ามาพร้อมทั้งการลักลอบขนไม้ด้วย ไม้เก่าที่มีสภาพเหมือนเคยใช้งานมาแล้วบางส่วนเกิดจากการฝังดินหรือแช่น้ำมาก่อนส่วนที่อยู่ในหมู่บ้านจะใช้วิธีปักเป็นเสาเหมือนรั้วบ้านซึ่งพบว่าส่วนใหญ่ใช้วิธีการนี้ด้วยการนำไม้ท่อนหรือไม้แปรรูปเป็นเหลี่ยมวางแนวอย่างง่ายๆไม่ได้ฝังดินเมื่อนำไปเปิดหน้าไม้ก็จะพบว่าไม้ยังคงดีเป็นที่ต้องการของตลาดเช่นกัน กรณีการซื้อหรือขายบ้านไม้เรือนเก่าที่ชาวบ้านนิยมซื้อขายมากขึ้นเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าสามารถทำได้หากยืนยันได้ว่าเป็นไม้ที่อยู่บนที่ดินหรือมีกรรมสิทธิ์ของตัวเอง
ตราบใดที่ไม้ที่อยู่ในที่ดินเขาเรียกว่าที่ดิน กรรมสิทธิ์ หรือสิทธิครอบครองก็คือไม้ที่เป็นนทสามอยู่ในนทสามในนทสามกหรือโฉนด หรือโฉนดตราจองเหล่านี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ได้มาโดยครอบครองโดยชอบเขาเรียกว่า เออเป็นไม้ทรัพย์เป็นทรัพย์ส่วนควบของที่ดินเพราะนั้นเจ้าของที่ดินก็มีสิทธิ์ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นำไปขายได้นะครับ แต่ ณทุกวันนี้ที่เราเห็นกันอยู่ในกองพะเนินทึกเหล่านี้ ก็มันเป็นเรื่องยากที่ผู้ครอบครองไม้จะพิสูจน์ได้ว่า ไม้เหล่านี้มันมันออกจากที่ดินกรรมสิทธิ์เหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า ถ้าเขาพิสูจน์ไม่ได้มันก็ยังถือว่า ยังได้มาโดยไม่ชอบอยู่
การซื้อขายไม้พยุงแม้แต่ไม้เก่ากลายเป็นแรงผลักดันให้การตัดไม้มากขึ้นและกลายเป็นปัญหาใหญ่ในพื้นป่าไม้พยุงเพราะปัญหาที่ป่าส่วนใหญ่อยู่ในแนวชายแดนไทยกัมพูชาและลาวจำเป็นต้องอาศัยทั้งเจ้าหน้าที่ที่มีจำนวนมากขึ้นอาวุธที่ต้องใช้งานรวมถึงยานพาหนะเช่นเฮลิคอปเตอร์ซึ่งจำเป็นทั้งการขนส่งเจ้าหน้าที่รวมถึงการป้องปรามการตัดไม้ให้ทันต่อสถานการณ์มากขึ้น มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน
การปราบปรามขบวนการตัดไม้พยุงต้องมีการตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาสี่ชุดค่ะมีการนำเอาเจ้าหน้าที่จากพื้นที่อื่นเข้ามาทำงานเสริมการทำงานแล้วก็เป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็เนื่องจากช่วงหลังการตัดไม้ไม่ใช่การลักลอบตัดจากชาวบ้านเท่านั้นแต่ว่ามีการทำเป็นขบวนการค่ะโดยมีกองกำลังต่างชาติให้การคุ้มกันเกิดการปะทะกันระหว่างชุดเฉพาะกิจกับกองกำลังต่างชาติเป็นระยะระยะนะคะเราจะสอบถามแนวทางการแก้ปัญหานี้กับทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณดำรงพิเดชอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับคุณกรุณาครับ
ค่ะการทำงานของชุดเฉพาะกิจที่เราตั้งขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อดูแลเรื่องนี้สี่ชุดเนี่ยตอนนี้ทำงานได้ผลขนาดไหนคะท่านคะ
คืออย่างนี้ครับไอ้กองกำลังชุดเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยจุดประสงค์ของเราเราจะให้คานกันนะฮะกับหน่วยในพื้นที่ที่เราดึงกำลังมาจากทั่วประเทศทั้งหมดเนี่ยที่ประมาณหกร้อยนายเนี่ย เราให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่อุดรกับอุบลเขตอุดรเขตอุบลรับผิดชอบชุดละสามร้อยและชุดเฉพาะกิจเนี่ยสับเปลี่ยนหมุนเวียนเพื่อคานกันในพื้นในพื้นที่ หมายความว่าเราก็ต้องระวังคนของเราไว้ก่อนว่ามีส่วนร่วมรู้สมคิดอะไรไหมอะไรไหมต่างๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แสดงว่า